สวัสดีค่ะ มีนนะคะ เจ้าของเพจสอนขายออนไลน์สไตล์ Meanday ค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำถ้าเป็นตอนนั้นก็ถือว่าจริงจังในวัยนั้นเลยก็เพราะว่าเป็นมีนทำออนไลน์มาแปดปี ปีนี้จะเข้าปีที่เก้าแล้วใช่ไหม คือตอนนั้นน่ะมีนเป็นคนที่ชอบกินยาลดน้ำหนักเถื่อน กูต้าเถื่อน คือเราเราเราไม่รู้เลยว่ามีอย.มีอะไรหรือเปล่า แต่เห็นคนเขาฮิตการกินกัน แล้วก็ไปซื้อแต่เราซื้อใน Facebook ตอนนั้นจำได้ว่าเราเล่น Facebook แล้ว เราก็ซื้อใน Facebook แต่เราซื้อมาแพงมากเธอเข้าใจ feel ไหมสมมุติว่า ต้นทุนมันแบบเม็ดละเม็ดละสองบาท หรือว่า ศูนย์จุดห้า สตางค์เนี้ยเราซื้อมาสิบเม็ดพันห้าเธอเข้าใจความรู้สึกไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเพื่อนแบบทำไมมึงซื้อแพงจังอะไรเงี้ยแล้วมินก็เลยแบบไปหาแหล่งมาเลยไปหาเว็บมาเลยแล้วมันเป็นเว็บภาษาอังกฤษด้วยนะแล้วก็ไปหาแหล่งที่มาจนตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าหุยทำไมเขาทำแล้วเขาได้กำไรเยอะจังเราก็เลยจะอยากแบบได้ส่วนต่างตรงนั้นแล้วด้วยความที่ไม่รู้เราก็เอามาเปิดหารเปิดขายอะไรเงี้ยค่ะใช่อันนั้นคือ ครั้งแรกในชีวิตเลย ก็น่าจะประมาณสิบกว่าแบรนด์ใช่ประมาณสิบกว่าแบรนด์ค่ะส่วนใหญ่เป็นแบบพวกผลิตภัณฑ์ความงามผิวขาวอะไรเงี้ยสบู่อะไรเงี้ย ความคิดของเราหลายๆคนอาจจะตอบว่ายุคก่อนง่ายใช่ไหมแต่แต่ใน mindset ของเราคือเราไม่ใช่คนดังมาก่อนมันก็ยากตั้งแต่แรกที่เราเริ่มอยู่แล้วอะ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าตอนนี้ค่าการมองเห็นมันดีหรือไม่ดียังไงนะคำตอบของเราก็คือ มันใครกำลังเริ่มมันก็ยากอยู่แล้วอะในสำหรับของเรานะของเราก็รู้สึกว่า มันมีระดับความยากที่แตกต่างกันในแต่ละ moment ไม่เหมือนกันอย่างของตอนเราเริ่มใหม่ๆมันก็จะยากสำหรับตอนที่ตอนนั้นเรายังไม่มีความน่าเชื่อถือยังไม่มีใครรู้จัก แต่การซื้อขายเราก็จะสู้คนดังไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ในยุคนี้ก็คือเรามีเอ่อเขาเรียกว่า branding คนรู้จักเราเวลาการโอนหรือยอดโอนหรืออะไรต่างๆมันก็จะมากกว่าแต่ว่ามันก็จะมีคู่แข่งขันสูงมีการมองเห็นที่น้อยลงก็ต้องมีเทคนิคอะไรเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าความยากมันมัน มันต่างกันในในแต่ละช่วงสมัยมากกว่า คือโลกธุรกิจอะเธอเข้าใจไหมถ้าเราไม่ได้มีระบบอะ มันไม่มีใครมาบอกเคล็ดลับไม่มีใครมาบอกสูตรเด็ดไม่มีใครมาบอกว่าเธอจะต้องปิดการขายแบบนี้ว่าเธอจะต้องยิงกลุ่มเป้าหมายแบบนี้มันเรารู้สึกอะไรที่เป็นระบบอะมันดีอยู่แล้วอย่างเช่นสมมุติว่าเรา เราเปิดร้านโชห่วยโดยที่ไม่มีแบบแบรนด์เข้ามาเราก็ต้องจัดร้านเองเราก็ต้องแบบทำนู่นนี่นั่นเองใช่ไหมแต่ระบบมันสำคัญยังไงมันสำคัญตรงที่สมมุติเรามีแบบแบรนด์มาเลยเป็นแฟรนไชส์มาเลยอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ you ไม่ต้องคิดละว่า ตรงนี้จะต้องใส่อะไรระดับสำคัญมันอะไร location เราไม่ต้องหาเรา มันจะมี step มี pattern มาให้ซึ่ง ความขายได้มากได้น้อยมันก็เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงกว่าอันที่ไม่มีระบบอยู่แล้ว จริงๆเราจะบอกว่าจำเป็นมาก จำเป็นมากๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในในโลกปัจจุบันเนี่ยจะเขาจะขาดคำว่า connection โลกออนไลน์ทำให้คนเจอกันใกล้มากขึ้นใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือคนอยากขายออนไลน์ส่วนใหญ่ไม่พยายามทำความรู้จักเพื่อนใหม่ไม่พยายามมี connection ไม่พยายามที่จะ ที่จะ friendly เข้าใจ feel ไหมคืออยากจะขายแต่อย่างเดียว อันนี้มินเจอเยอะมากในโลกออนไลน์ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่ ที่ไม่ไม่ไม่เห็นความสำคัญของการมีเพื่อนหรือมิตรภาพ คือไม่กดไลค์ให้ไม่คอมเมนต์ให้ไม่ไม่เกิดการ sharing ไม่ใส่ใจไม่ไม่ friendly อ่ะเข้าใจ feel ไหมไม่ไม่มี connection การที่เราไม่มี connection อ่ะคุณกำลังพลาดมากๆ คืออันนี้มันเป็นเคล็ดลับของคนสำเร็จเลยคือกำลังพลาดมากๆเพราะเราจ้องแต่จะขาย แล้วก็อยู่ดีมาโทษว่าแบบมันขายไม่สำเร็จหรือมันไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีรู้สึกว่าการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือว่าการมี connection จำเป็นมากๆค่ะ สมัยก่อนอ่ะอาจจะคิดว่ามันจำเป็น เพราะว่าเรากำลังเด็กแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอะไรที่เป็นกระแสเนี่ยมินจะบอกว่ามินไม่ได้ anti สินค้ากระแสนะ ต้องบอกก่อนว่ามินเนี่ยเป็นเจ้าแม่กระแสเลยเข้าใจ feel ไหมเธอ คือเราเป็นคนที่ทุกอย่างที่มันมาแรงอ่ะ เราจะซื้อมาใช้หมดเลย แล้วมันจะไปต่อได้ไม่ไปต่อได้เนี่ย ขึ้นอยู่กับคุณภาพสินค้าอีกทีนึง เราอยากจะกระแสแป๊บเดียวหรือว่าจากกระแสยาวๆอันนี้อยู่ที่จุดประสงค์ของเป้าหมายของคนทำถ้าเป้าหมายของคนทำเนี่ย รู้สึกว่าฉันชอบโกยเงินแค่ครั้งคราว แล้วฉันชอบเปลี่ยนแล้วเริ่มต้นใหม่ ชอบเปลี่ยนแล้วเริ่มต้นใหม่ ชอบความรู้สึกแบบนั้นตื่นเต้นตลอดอย่างเงี้ย ก็ก็แนะนำกระแส แต่คุณเงื่อนไขในนั้น คุณต้องมีเงินทุน คุณต้องมีเงินทุนแล้วก็ต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าฐานลูกค้าที่แน่นอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไม่มีทุนไม่มีฐานลูกค้าก็อาจจะเกิดความเศร้าหมองเกิดขึ้นคือสต็อกค้าง แล้วก็เครียดแล้วก็แบบเสียใจกันมาหลายคนละ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากออนไลน์แบบยั่งยืน ฉันอยากแบบได้ตลอดมีลูกค้าตลอดมีความสม่ำเสมอเงินเข้าตลอดอะไรเงี้ย แล้วเราค่อยทำให้มันเกิดกระแสที่ดีด้วยตัวเราเองได้ รู้สึกว่าเราทำการตลาดเองเป็นได้ ก็ต้องทำสินค้าที่เลือกที่คุณภาพ แต่มิก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ไม่ว่าจะกระแสหรือไม่กระแสก็ตามกระแสมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่มันควรจะมีคุณภาพ plus เข้ามาด้วย อย่าลืมเรื่องของจรรยาบรรณเรื่องของ เอ่อสุขภาพของคนที่ซื้อ อย่าลืมเรื่องของความดีงามจรรยาบรรณต่าง ๆ มาด้วยเพราะว่าหลาย ๆ คนอะหน้ามืดตามัวอยากได้เงินแล้วสุดท้ายอะบาปกรรมมันคืนตามคุณทันจริง ๆ <laughs> ใช่ ใช่เป็นเครดิตของเราไปตลอดชีวิตเลย มินบอกเลยไม่จำเป็นเลยจะบอกว่าคุณเอามากถ้าคุณอยู่ในแบบโหมดที่ คืออันนั้นอ่ะมันจะอยู่ในโหมดของคนที่เขามีทุนเหมือนที่มินบอกไปเมื่อกี้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเริ่มต้นใหม่ ทุนก็ไม่มีเงินก้อนสุดท้าย ไม่ควรเด็ดขาดค่ะ ตอนนี้ยุคนี้มีแบรนด์ affiliate มีบริษัทส่งของให้ แล้วเราเก็บกำไรส่วนต่างต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะ มีเยอะแยะลองไปหาดู dropship เอ่อ local ก็คือเป็น dropship ที่สามารถทำได้แค่ในประเทศนั้นๆนะคะ หรือในพื้นที่จำกัด แต่ว่า global เนี่ยก็จะเป็น dropship ที่เขาเรียกว่าทำได้ทั่วโลกทำได้ทุกที่เลยนะคะ คือบริษัทหรือว่าเขาเรียกว่า warehouse หรือว่าคลังคลังคลังใหญ่อะเขาจะอยู่ที่ต่างประเทศด้วย อันนี้ก็ต้องอยู่ว่าบริษัทหรือ partner ที่เราเลือกเนี่ยเขาใหญ่พอขนาดนั้นไหม ที่เคยทำก็คือส่งน้ำพริกไปให้น้องที่แคนาดา ค่าส่ง สามพัน กว่าบาท น้ำพริก ร้อยห้าสิบ ตอนนั้นก็เป็นอาหารเสริมไม่ต้องเสียค่าส่งสักบาทเลย อีกหนึ่งวันส่งถึงลูกค้าเลยทันทีที่ออสเตรเลีย ใช่ ได้ก็สมัคร sub license ได้เลยค่ะ หรือคลิกลิงก์ landing page นะคะ ที่มินแปะไว้ข้างบนได้เลยนะคะ มินเปิดรับอยู่นะคะทำตลาดได้ ห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องสต็อกสินค้าสักชิ้นเดียวเลยค่ะ มีโอกาสรับรายได้ทั้งรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนด้วยค่ะ ขอคนดีขยันซื่อสัตย์เป็นคนที่จริงใจแล้วก็มีเป้าหมาย คือจริงๆมินอยากคุยเรื่องนี้มากๆเลยก็คือเรื่องเป้าหมายเนาะอยากคุยเรื่องใจมากๆเพราะมินว่าเรื่องของข้อมูลอ่ะมันมันให้กันได้แป๊บเดียวมันไม่ห่วงอยู่แล้วมันมีมันมีอยู่โลกออนไลน์อยู่แล้วนะมินว่าเรื่องใจสำคัญมากๆถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงมากพอคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จมากพอคุณอยากที่จะ ได้ของดีๆจริงๆอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆคุณจะไม่หน้ามืดตามัวไปเลือกของมั่วๆคุณจะใช้สติแล้วก็ใช้การวิเคราะห์นะคะในการเลือกมินอยากได้คนที่ เป็นคนดีขยันซื่อสัตย์จริงใจนะคะเรื่องทุนไม่สำคัญเลยนะคะทุนมากทุนน้อยคุยกันได้ค่ะแต่ว่าขอเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย มินชอบคำถามนี้ที่สุดนะคะมินอยากฝากถึงคนที่มองหาอะไรทำเพิ่มเนาะว่า คือ มินก็เป็นคนหนึ่งที่ เสาะแสวงหาทุกอย่างเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนมันมีคนที่เป็นแบบนี้อยู่เสมอคือบางครั้งสิ่งที่เรามองหาเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบก็ได้เป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดก็ได้หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราแอนตี้ก็ได้เพราะถ้าเราเพราะถ้าเรารู้เราอาจจะรวยมันไปนานแล้วนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอะลองตั้งโจทย์ให้ถูกนะคะเวลาเรามองหาอะไรทำเพิ่มเราลองตั้งโจทย์ดูว่าอันไหนมันสามารถให้ความฝันของเราได้ให้เป้าหมายของเราได้นะคะอย่าพยายามที่จะโทษคนอื่นให้กลับมาที่ตัวเองเยอะๆค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้มองหาอะไรทำเพิ่มทั้งทีเลือกที่ดีๆแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเลยนะคะอย่าเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเนาะก็ฝากซับไอเลเซนโปรเจกต์ด้วยนะคะใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะก็คลิกเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ